ใครบ้างที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และต้องจดภายในเมื่อใดหลังจากที่มีการค้าขายทางอิเล็กทรอนิกส์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราพูดคุยกันไปแล้วว่า ผู้ที่ค้าขายออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะจดทะเบียนพาณิชย์ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ทีนี้ใครบ้างที่กฎหมายกำหนดว่าจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ 1 ก็คือผู้ที่ขายสินค้าหรือบริการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และโซเชียลมีเดียนะครับ 2. ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นลักษณะของผู้ให้บริการเนี่ยนะครับ 3. ผู้ให้เช่าพื้นที่ของเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่าย 4. ผู้ให้บริการเป็นตัวกลางในการซื้อขายสินค้าหรือบริการผ่านอินเทอร์เน็ต เช่น Lazada หรือ Shopee เป็นต้นนะครับ นี่คือในกลุ่มที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทีนี้ระยะเวลาในการจดทะเบียนเนี่ยจะต้องขอจดทะเบียนภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันเริ่มค้าขาย ผู้ค้าต้องทำเว็บไซต์ที่จะใช้ขายสินค้าให้เรียบร้อย เช่น ลงรูปสินค้าคำบรรยาย ราคา วิธีชำระเงิน และวิธีจัดส่งให้ครบถ้วนนะครับ นี่คือ ใน ชนิดของ ค้าขายนะครับทางออนไลน์ที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ และระยะเวลาที่เราจะต้องไปดำเนินการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ